สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ตุ๊กรายงานสดจากที่ดินแปลงสามไร่นะคะ ที่ติดถนนปทสามศูนย์สองเจ็ดนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายก เจ็ด กิโลเมตรนะคะ ห่างจากธัญบุรี สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ แปลงที่ตุ๊กจะพามาชมวันนี้นะคะ คือแปลงนี้นะคะ อยู่เลียบคลองสิบกมเจ็ดนะคะ หนองเสือปทุมธานีค่ะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพถนนล่าสุดนะคะ แล้วก็แปลงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แปลงที่แมคโครกำลังทำงานนี้นะคะ ตุ๊กจะพาชมบรรยากาศค่ะ แปลงนี้เนื้อที่สามไร่นะคะ เสนอขายราคาตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาท นี้บรรยากาศสดๆจากหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ โฉนดพร้อมโอนค่ะ เนื้อที่สามไร่ราคาตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ กำลังขุดลอกแล้วก็ฝังท่อ แนวที่ดินนี้คือ เนี่ยค่ะ ที่ลงเสาเข็ม เนี่ยค่ะ นี่นะคะ คือสภาพแปลงที่ดิน ตรงที่กำลังปรับพื้นที่อยู่นี้นะคะ อยู่เลียบคลองสิบกมเจ็ดหนองเสือปทุมธานีนะคะ อยู่ใกล้เทศบาล ใกล้ตัวอำเภอนะคะ ห่างเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตัวอำเภอนี้อยู่ช่วงกมเก้านะคะ แต่ที่ดินเราอยู่กมเจ็ดค่ะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศสดๆกันนะคะ พื้นที่สวยงามมากค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ หน้ากว้างประมาณ สี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เนื้อที่ สาม ไร่นะคะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ แปลงนี้ติดถนนสองด้านเลยนะคะ พื้นที่สวยงามมากๆค่ะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดของที่ดิน แปลงสามไร่ติดคลองสิบ กมเจ็ด หนองเสือปทุมธานีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะ และไม่พลาดการอัปเดตที่ดินนะคะ จากหลายๆพื้นที่นะคะ วันนี้ตุ๊กก็พามาดูบรรยากาศสดๆของคลองสิบนะคะ หนองเสือปทุมธานีกันค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ